ที่สวีเดนครับก็จะมีเจ้าหญิงขยะที่ออกมาเก็บขยะนู่นนี่นั่นแต่ทางการครับได้ฟ้องครับเธอคนนี้ครับซึ่งต้องบอกว่าทิ้งขยะกว่า2
อืม ค่ะ
ตัน
อืม
กลายเป็นมลพิษ
อืม
อ้าวจะเป็นยังไง200,000 ตันนะฮะ
ค่ะ
เป็นมลพิษทันทีเลย
200,000 ตันเลยนะ
200,000 เยอะนะ
เยอะ
ตันเดียวก็โหเป็นพันกิโลแล้วนะครับจะเป็นยังไงไปดูกันสิครับนักธุรกิจหญิงเจ้าของฉายาราชินีขยะโอ้โห
ใช่ค่ะ โอ๊ยตายแล้ว
ดูภาพแล้วก็ขนลุก
ค่ะ
นะครับถูกนำตัวขึ้นศาลในสวีเดนนะฮะโดยถูกกล่าวหาว่าทิ้งขยะกว่า 200,000 ตันอย่างผิดกฎหมายซึ่งถือเป็นคดีอาชญากรรมด้านสิ่งแวดล้อมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเผลอๆในโลกด้วยนะ
อืม อืม อืม
200,000 ตันเนี่ยฮะ
ค่ะ
นักธุรกิจหญิงเรียกตัวเองว่าราชินีขยะถูกนำตัวขึ้นศาลในสวีเดนโดยถูกกล่าวหาว่าทิ้งขยะจำนวนมากอย่างผิดกฎหมายซึ่งถือเป็นคดีอาชญากรรมด้านสิ่งแวดล้อมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศฮะ นางเบลล่านะฮะนินสันนะฮะ เป็นหนึ่งใน 11 ผู้ต้องหาในคดีอาชญากรรมด้านสิ่งแวดล้อมร้ายแรงครับเธอเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือ CEO ของบริษัทจัดการขยะ NMT นะฮะ ติ้งพิงนะฮะซึ่งถูกกล่าวหาว่าทิ้งขยะกว่า 200,000 ตันในสถานที่ 21 แห่งระหว่างปี 58 ถึงปี 63 นะครับทนายความของนางนินสันเนี่ยซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นฟาริบาแวคอและนายไรวีวานนายไรอีวานนะฮะคาสันเนี่ยอดีตประธานเจ้าหน้าที่บริหารอีกหนึ่งคนกล่าวว่าพวกเขาปฏิเสธข้อกล่าวหาโดยมีนางนินสันถูกตั้งข้อกล่าวหาอาชญากรรมสิ่งแวดล้อมที่ร้ายแรงและอาชญากรรมเศรษฐกิจที่ร้ายแรงซึ่งเชื่อมโยงกับบริษัทส่วนคนอื่นๆถูกตั้งข้อกล่าวหาหลายกระทงรวมทั้งอาชญากรรมสิ่งแวดล้อมที่ร้ายแรงอาชญากรรมเศรษฐกิจที่ร้ายแรงซึ่งเชื่อมโยงกับบริษัทช่วยเหลือและสนับสนุนอาชญากรรมสิ่งแวดล้อมที่ร้ายแรงและอาชญากรรมสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับนางนินสันปฏิเสธที่จะตอบคำถามของนักข่าวในขณะที่ศาลแขวงอัตทุนดาทางเหนือของกรุงสต็อกโฮล์มนะฮะอัยการกล่าวว่าวิธีการจัดการขยะอย่างไม่ถูกต้องส่งผลให้บริษัทส่งผลให้ปล่อยสารเคมีก่อสารมะเร็งและสารตะกั่วสารหนูสารประหลอดนะฮะในระดับที่เป็นอันตรายสู่บรรยากาศดินและน้ำเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนคดีซึ่งมีรายงานยาวถึง 50,000 หน้าโอ้โหรายงานยังไง ยาวมาก
อืม
พบว่ามีสารหนูนะฮะ แล้วก็ไดออกซินสังกะสีตะกั่วนะฮะทองแดงผลิตภัณฑ์ ปิโตรเลียมอยู่ในปริมาณที่เป็นอันตรายกองขยะหลายแห่งเกิดไฟไหม้โดยที่ แหล่งทิ้งขยะแห่งหนึ่งอยู่ใกล้กับเขตอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยนะฮะเกิดไฟไหม้เป็นเวลา2 เดือนหลังจากที่ขยะติดไฟขึ้นเองตามคำฟ้องซึ่งควบคุมพื้นที่ของเทศบาล 15 แห่งผู้ต้องสงสัย มีส่วนเกี่ยวข้องกับการขนขยะนะครับและการก่อสร้างและการรื้อถอนที่ไม่ได้คัดแยกหลายพันตันจากนั้นจึงฝัง ห่อด้วยพลาสติกนะครับเป็นมัดเป็นมัดเป็นมัดแบบนี้เป็นมัดนะฮะและนำไปทิ้งรวมกันนะครับบริษัทติ้งพิงเนี่ยได้รับการว่าจ้างจากบริษัทก่อสร้างเทศบาลและบุคคลทั่วไปกำจัดขยะทุกอย่างตั้งแต่วัสดุก่อสร้างระบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โลหะพลาสติกไม้ยางและของเล่นต่างๆนะฮะแต่บริษัทดังกล่าวทิ้งขยะโดยไม่มีการคัดแยกเลยปล่อยทิ้งนะครับระเนระนาดนะครับสร้างความเสียหายครับก่อนหน้านี้นางนินสันเนี่ยเคยบอกกับสื่อสวีเดนว่าบริษัทของเธอเนี่ยดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายอัยการกล่าวว่าบริษัทของเธอเนี่ยซึ่งล้มละลายตั้งแต่ปี
ค่ะ
2020 แล้วนะครับและนางเบลล่านิวสันเนี่ยถูกจับกุมนั้นไม่มีเจตนาหรือความสามารถที่จะจัดขยะได้ตามกฎหมายสิ่งแวดล้อมนะฮะและกล่าวเสริมว่าวิธีการทิ้งขยะในสถานการณ์ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพมนุษย์และสัตว์และพืชต้องข้อกล่าวหา 11 คนปฏิเสธข้อกล่าวหารวมถึงนาย โทมัสนะฮะนิวสันอดีตสามีของนางเบลล่านินสันเนี่ยแหละฮะซึ่งทนายความของเขากล่าวว่าเมื่อเขาดำรงตำแหน่ง CEO ก่อนหน้านี้นะฮะปี 58 เขาไม่ได้เป็นผู้รับผิดชอบในขณะทำความผิดนั่นเอง
อืมค่ะ
ก็ว่ากันไปราชินีขยะนะฮะ
ค่ะ